สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนโหลดไอแอปเนี่ยเนี่ยค่ะ กับแอปนี้นะคะ แอปแอปนี้นะคะ ไว้คุยกับเพื่อน แอปนี้นะคะ ไว้แบบว่าตัดคลิปเป็นแต่ละอันนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็รู้เองนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูชื่อของมันก่อนเนาะแล้วก็ เราจะพิมพ์ว่าอะไรนะ C A P ให้ทุกคนกดอันอันนี้ดูก่อนเนาะ ลองนะคะ ลอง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 อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ C A T C A P ถ้าเปิดเอาไปดีก่อน อ๋อ นี่ค่ะ กด C A P C U T นะคะ ต่อไป กดไปตรงอันนี้ค่ะ เออ อันนี้ไม่ใช่เนาะ เอามาเอาใหม่เอาใหม่ กดไปตรงนี้นะคะ ของพวกทุกคนจะต้องกดติดตั้งเนาะ แต่ของเราอ่ะมันกดว่าอัปเดต ขอโทษ ยกเลิกก่อน แล้วก็ให้ทุกคน เออ มาดูแอปนี้กันนะคะ เราจะพิมพ์ตัว G ไปเนาะ มันเป็นตัว G อยู่แล้วอะตัว G ไหนไหนไหนทุกคนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ได้นะ แล้วแต่ที่ทุกคนต้องการเลย อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เกมโกหาตีเล่น แต่อันนี้หรือจะอันนี้ก็ได้นะคะ ที่จริงเราบอกว่าไม่ไม่ไม่ผิดผิดผิดคืออะไรเนี่ย แบบว่าเราพูดแบบ มันก็ออกให้ดูนะจะเอาทั้งสองแบบนี้เลยก็ได้ ของเราจะเอาแบบหาตี้ หาตี้ เราไม่ได้แนะนำไอไอแอปวีเพลนะคะ นี่ค่ะกดเข้าไป กดติดตั้งแต่ของเราโหลดไปแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ